เห็นไหมครับว่าในการ ฝึกด้วยตัวของเราเองเนี่ยถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจเราสามารถที่จะมีความสนุกมีความ มันนะครับไปกับสิ่งที่เราต้องการจะทำนะครับได้เลยมันขึ้นอยู่กับว่าณวันนั้นตัวเราเองเนี่ยได้วางแผนการฝึกไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับว่าเราจะเน้นเรื่องอะไรนะครับจะเน้นเรื่องของมือเปล่าเน้นเรื่องของอาวุธหรือจะเน้นในเรื่องของยุทธวิธีก็แล้วแต่ได้ทั้งหมด นะครับเอาละคราวนี้นะครับมาดูในเรื่องของการใช้ศอกกันบ้าง นะครับ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งอาวุธที่น่ากลัวนะครับก็เป็นการใช้ศอกเสยนะครับเป็นศอกสั้นระยะประชิดนะครับตำแหน่งที่โจมตีก็จะเป็น ใต้คางนะครับ ก็จำเป็นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ทำการอุ่นเครื่อง นะครับ นะวอร์มกล้ามเนื้อในส่วนของอาวุธที่เราจะใช้นะครับดังนั้นก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสังเกตดูว่าผมจะพยายามทำให้ดูนะครับเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างก่อนที่จะออกอาวุธแบบเร็วหรือมีความแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย การฝึกแบบนี้จะช่วยให้ตัวเราไม่บาดเจ็บและจะช่วยให้เรามีความชำนาญมีทักษะที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย การฝึกนะครับทุกๆครั้งนะครับหรือการต่อสู้ทุกๆครั้งการอุ่นเครื่องเป็นสิ่งสำคัญมากการวางแผนการ เตรียมความพร้อมอะไรต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าเราได้จัดการวางแผนมาอย่างดีนะครับ ก่อนที่เอาไปใช้ ต้องเตรียมร่างกายเพื่อให้สิ่งที่เราฝึกมาเนี่ยมันเป็นไปตามแผนของเรานั่นเอง เอาละครับคราวนี้ก็มาดูในเรื่องของการใช้ศอกในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นะก็จะเป็นการศอกเฉียง นะครับตำแหน่งที่เราเล็ง นะครับการใช้ศอกในลักษณะนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งของกกหูนะครับก็เหมือนกับการชกเมื่อกี้นั่นแหละครับเราเล็งตำแหน่งส่วนกลางก็คือกกหู เพื่อนะครับเผื่อคู่ต่อสู้ มีการโยกหน้าดึงกลับหรือมุดเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเข้าตำแหน่งที่เราวางกับดักไว้ทั้งสิ้นนะครับ ศอกเฉียงเนี่ยก็ถือว่าเป็นศอกสั้น นะครับเป็นอาวุธอีกชนิดหนึ่งที่มีความน่ากลัวในระยะประชิดนะครับและมีความหนักมีความคมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะออกอาวุธนะครับไม่ว่าจะ เร็วจะแรงก็อย่าลืมอุ่นเครื่องนะครับเตรียมกล้ามเนื้อในส่วนนั้นๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วร่างกายเราจะไม่บาดเจ็บ นะครับที่เหลือก็ใส่ไปให้เต็มที่นะครับเราจะได้ทั้งความแม่นยำและมีความคมมีสมาธิเกิดขึ้น นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะผมจะจัดร่างกายนะครับให้มันมีความชัดเจนทั้งตำแหน่งนะครับความเร็วความแรงนะครับ เพื่อให้การใช้งานเนี่ยมีความเหมาะสมต่อไป ศอกเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธที่มีความแหลมนะครับมีความคม ไม่ต่างอะไรจากมีดนะครับอันนี้ก็ พามาดูการใช้ศอกในอีกรูปแบบหนึ่งเรียกว่าเป็นการศอกเฉียงในลักษณะของการจัดการวัตถุที่มาจากด้านข้างอย่างเช่นเขาเข้ามาจับเราจากด้านข้างนะครับเราสามารถที่จะกระทุ้งแล้วก็ปัด เพื่อที่จะล็อกหรือทำการศอกได้เช่นกันนะครับเข้าตำแหน่งเดียวกันในการศอกนะครับก็คือตำแหน่งกกหูหรือปลายคางได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ในตำแหน่งแรกที่เรามีการสไลด์ไปด้านข้างเนี่ยเพื่อเป็นการกระทุ้งเข้าชายโครงนะครับรบกวนสมาธิของอีกฝ่ายหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นการจัดร่างกายก็เหมือนกันนะครับ เอาละต่อไปมาถึงในส่วนของการใช้ศอกในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งคนไทยนิยมคุ้นเคยกันนะครับก็คือศอกกลับ แต่อันนี้จะแตกต่างจากศอกกลับเล็กน้อยเรียกว่าเป็นการกระทุ้งศอกนะครับเป็นการกระทุ้งจากด้านหลังนะครับถ้าหากว่าศอกกลับเนี่ยก็จะต้องมีการก้าวและถอยในลักษณะที่มีการสวิงออกไปด้านข้างเล็กน้อยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการสวิง นะครับในลักษณะของการกระทุ้งเฉียงสูงนะครับในลักษณะที่เราเคลื่อนที่ไปด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ ตัวอย่างการใช้ก็จะเป็นกรณีที่เขาล็อกคอเราจากด้านหน้าเราก็กระทุ้งขึ้นไปที่หัวเขาได้หรือเขาเข้าจากด้านหลังเราก็กระทุ้งเข้านะครับลิ้นปี่หรือปลายคางก็ทำได้เช่นกันสำหรับการใช้ศอกในลักษณะนี้ เอาละมาดูว่าผมจะทำอะไรกันต่อนะครับ ผมจะเอาการปัดระดับลำตัวเนี่ยมาใช้ ทำอะไรนะครับก็มาดูกันเลยนะครับหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยได้ออกอาวุธระยะสั้นในลักษณะของ มีความคมมีความแรงในระยะประชิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มอุ่นเครื่องโดยใช้ การหมุนมือนะครับหรือว่าการปัดป้องนี่แหละทั้งในตำแหน่งของหัวในตำแหน่งของลำตัวนะครับมาใช้เป็นการ อุ่นเครื่องนะครับหรือว่าวอร์มกล้ามเนื้อแขนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดอุบัติเหตุฉีกขาดหรือว่าเป็นตะคริว นะครับ ถ้าใครจำใน ช่วงแรกๆของไตเติ้ลได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการปัดป้องในลักษณะที่จะใช้ควบคู่กับอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นของมีคมและไม่มีคมใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมีดเอยดิ้วเอยหรือปืนที่ มันหมดกระสุนแล้วเราก็สามารถใช้เหมือนค้อนเหมือนขวานได้เช่นกันนะครับแต่ว่า อันนี้ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นการใช้อาวุธในลักษณะที่มันมีความ พิเศษมีความ advance มากกว่า นะครับทั่วๆไป สำหรับใครที่จะสังเกตว่า ผม ทำการปัดป้องหรือหมุนมือในลักษณะไหนนะครับก็สามารถที่จะใช้ช่วงโอกาสนี้ในการดูรายละเอียดได้เพราะว่าการปัดป้องในลักษณะนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเจนนะครับเพราะผมหมุนช้าเพื่อให้เราเนี่ยได้เห็น นะครับรายละเอียดมากขึ้น หรือเป็นการ เตรียมกล้ามเนื้อก่อนที่จะใช้ในลักษณะที่มันมีการ สปีดนะครับเน้นความเร็วหรือความแรงนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในการใช้งานนะครับเอาละเข้าใจว่ามาถึงช่วงที่ จะต้องใช้ละ สังเกตดูนะครับ เอาละผมรู้แล้วว่าใน ลำดับต่อไปผมจะทำอะไรนะครับดูจากคลิปนี้ก็รู้นะครับว่า เป็นการป้องกันใบหน้าและเติมเต็มด้วยการชกฮุกสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครโดนดอกนี้เข้าไปนะครับถึงกับหลับ นะเมื่อกี้ ได้อุ่นเครื่องมาในระดับหนึ่งแล้วอันนี้ก็เป็นการ นะครับทบทวนความเข้าใจในเรื่องของการ ปัดนะครับการบล็อกและก็เติมเต็ม นะครับสังเกตดูถ้าหากว่าเขาชกมาหรือเขาฮุกมานะครับหรือเขาแยบมา ในลักษณะนี้เราจะใช้ไหล่ในการบังนะครับและมีมือไว้ป้องกันคางหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการ นะครับเอามือ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ปัดเพื่อจะรวบหรือว่าดึงแขนของอีกฝ่ายนึงเข้ามาให้ใกล้เพื่อที่ให้เรา ทำการฮุกสั้นเข้าไปตำแหน่งที่ต้องการได้ชัดเจนมากขึ้นไม่ว่าจะชกหมัดตรงหรือจะฮุกเข้าไปตำแหน่งนะครับบริเวณด้านข้างของใบหน้าก็ได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกนี้ถ้าเขาได้ใครโดนเข้าไป ก็คงหลับสบาย สำหรับท่านที่ ยังขาดความมั่นใจนะครับโดยเฉพาะคนที่มีความกลัวนะครับคนตัวใหญ่ นะครับหรือการรุม นะครับที่มี ความหลากหลายหรือกรณีที่ต้องมีการปะทะการต่อสู้ในระยะประชิดเนี่ย ผมแนะนำว่าช็อตนี้ท่านไม่ควรพลาด เพราะว่าในช็อตนี้เนี่ยเป็นการเติมเต็มในเรื่องของความมั่นใจและการออกอาวุธนะครับในระยะประชิด ซึ่งจะเหมาะมากกับกรณีที่มีการรุมเกิดขึ้นหรือเหมาะมากกับกรณีที่มีการนะครับจู่โจมในระยะประชิดไม่ว่าจะเป็นการผลักไม่ว่าการเผชิญหน้ากับคนตัวใหญ่หรือการฮุกหรือว่าเป็นการแยบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ประมาทเจอดอกนี้เข้าไป หลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการความเชื่อมั่น ในเรื่องของความมั่นใจของตัวเองเนี่ย ช็อตนี้ไม่ควรพลาดลองสังเกตดูนะครับเมื่อเรายกไหล่และมือเข้ามาป้องกันคาง เราก็สามารถที่จะดึงแขนของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเข้ามาใช้ประโยชน์พร้อมกับ นะครับฮุกสวนเข้าไป นะครับเรียกได้ว่าสวยงามแล้วครับ สำหรับคนที่ชอบในเรื่องของความดุดันนะครับ และก็ต้องการ ปิดเกมนะครับ ในระยะสั้นแบบนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าตาของอาวุธได้ เปลี่ยนจากฮุก นะครับ ฮุกสั้น เป็นศอก นะครับ ซึ่งศอกมีสารพัดเลยนะครับ ศอกสับ ศอกเสย ศอกเฉียงนะครับ สารพัดนะครับ หรือหัวโขกก็ยังได้ หรือจะจับทุ่ม ก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนหน้าตาของอาวุธนะครับ ให้ มีความหลากหลายในสำหรับการฝึกเนี่ยลองเอามาใส่ในจังหวะนี้นะครับ จังหวะปิดแบบนี้เนี่ยรับรองได้ การฝึกของคุณเนี่ยจะไม่น่าเบื่อนะครับ หลังจากที่มีการปัดป้องไปแล้วก็เติมเต็มโดยอาวุธที่เปลี่ยนหน้าตาออกไป รับรองได้นะครับ ตัวท่านจะมีความเข้าใจมากขึ้น จะมีความถนัดมากขึ้น อย่างอันนี้เห็นไหมฮะผมเองเนี่ยก็ เติมเต็มด้วย ศอก แล้วก็ตามด้วยเข่า ลองดูซิอ้าวบล็อก นะดึงแขนเขาเข้ามาใช้สวนนะโดยการฮุก หลังจากนั้นก็ตามด้วยเข่า เห็นไหมฮะ เราสามารถที่จะเติมสิ่งต่างเหล่านี้เข้าไปได้นะครับ มันแล้วแต่ตัวเราเองว่า เราจะ create หรือเรามีอาวุธอะไรบ้าง เราก็เอามาใส่ได้ในแต่ละช่วงแต่ละเหตุการณ์นั่นเอง เอาละครับ เดี๋ยวจะหาว่าการต่อสู้ของสไตล์ NC Thailand เนี่ยไม่มีการเตะบ้างหรือไง มีครับ มีครบเลยแหละอาวุธที่คุณคิดถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกทุ่มล็อกนะครับ หรืออุปกรณ์ป้องกันตัวสารพัดนะครับ NC Thailand มี ให้คุณนะครับได้ดู เยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ บางคลิป หรือหลายๆคลิป ที่คุณไม่ได้เห็นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าณ เหตุการณ์นั้นหรือคลิปนั้นๆเนี่ยมันอาจจะพูดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาวุธที่คุณสนใจนั่นเองนะครับ เอาละคราวนี้ผมจะพามาดูซิว่า เราจะเอาการเตะมาผสมกับอาวุธอื่นๆได้ยังไงนะครับ สำหรับการทบทวนหรือการฝึกทบทวนเนี่ยในเรื่องต่างๆที่เราเคยเรียนรู้มาแล้ว จากทาง NC Thailand นะครับกับเรียนกับครูโดยตรงหรือดูผ่านคลิปในช่อง NAKZOOH ก็แล้วแต่นะครับ ก็เอามาผสมกันได้นะครับ เมื่อกี้ก็เอาการเตะนะแล้วมาเติมเต็มด้วยการศอก แล้วมาเติมเต็มด้วยเข่าเห็นไหมเติมด้วยศอกอีกทีนึงเข่าอีกทีนึง ฝึกให้มันมีความคุ้นชินในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้มีความคุ้นชินในเรื่องของอาวุธต่างๆของเราเนี่ยได้ทั้งนั้นนะครับแล้วแต่เราจะสร้างสรรค์นะครับ แต่อย่าลืมว่า เมื่อ มีการกลับตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมฝึกให้มันมีการ์ดอยู่เสมอ เอาล่ะผมเริ่มอุ่นเครื่องอีกแล้วนะครับ ลองดูซิว่าหลังจากที่ผมเริ่มอุ่นเครื่องแบบนี้นะครับ โดยการชกนะครับ ฝึกชกหมัดตรง 1-2 นะครับในลักษณะนี้ผมจะออกอาวุธอะไรบ้างนะครับหรือจะเป็นเพียงแค่การทบทวนนะครับทิ้งท้ายนะครับหลังจากที่เราได้ ฝึกในส่วนของอาวุธต่างๆมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ ก็ จะต้องมีการสรุปหรือจะต้องมีการ warm down นะครับกล้ามเนื้อหรือเป็นการทบทวนทักษะไปในตัวสำหรับการฝึกฝนในแต่ละครั้งนะครับแต่ละคราวดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นมากครับ เอาละโอเคนะก็เข้าใจว่า อันนี้น่าจะมาถึงท้ายของการ ฝึกทบทวนนะครับสำหรับวันนี้แล้วนะครับแต่ยังไม่จบครับยังไม่จบอาวุธยังมีอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าคลิปนี้เนี่ย ยาว แต่ไม่น่าเบื่อ เพราะมันจะมีความน่าสนใจอยู่ในแต่ละช่วงแต่ละเหตุการณ์ของคลิปนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามดูให้จบหรือถ้าหากว่าท่านเบื่อท่านไม่มีเวลาดูนะครับ จำไว้ว่าดูถึงไหนแล้วค่อยมาดูซ้ำนะครับจะเป็นประโยชน์กับ FC หรือนักเรียนนะครับเป็นอย่างมาก นะครับสังเกตดูว่าตอนนี้ผมก็ได้ทบทวนในเรื่องของการใช้ศอกเห็นไหมฮะทบทวนในเรื่องของการใช้แขนนะครับมีการปัดมีการเติมเต็มโดยการศอกหลังจากนั้นก็ปัด เห็นไหม ถ้าหากว่าเราสังเกตสำหรับคนที่สนใจเนี่ย สิ่งนี้เนี่ยก็จะได้เห็นถึงการใช้แขนอย่างเป็นระบบ นะครับผมพยายามทำให้เห็น ในลักษณะที่มันช้าในหลายๆแง่มุมในหลายๆทิศทางเพื่อให้เราได้เห็นรายละเอียดกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของคลิปนี้เองเนี่ยผมได้เอามาจากต้นฉบับ นะครับที่ได้ทำการไลฟ์สดไว้ใน เพจสอนป้องกันตัวจากภัยสังคมของ NC Thailand นี่แหละซึ่งผมได้เปิดไว้ใน Facebook นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่องทางนะครับการสื่อสารเนี่ยของ NC Thailand ผมได้เปิดไว้หลายช่องนะครับ YouTube Line Facebook IG Twitter มีครบครับแล้วแต่ว่าท่านจะสะดวกช่องทางไหนก็แล้วกันนะครับเพียงแต่ช่องทางหลักๆที่ผมได้ใช้มากหน่อยนะครับก็จะมี Facebook มี Line แล้วก็ช่อง NAKZOOH เนี่ยครับผ่าน YouTube นี่แหละ นะ อันนี้ก็เป็นการทบทวนนะครับ เป็นการ warm down ในลักษณะของการใช้ศอกให้เห็นว่าเป็นการศอกเสยเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับเห็นไหมหลังจากที่เราใช้กล้ามเนื้อมาอย่างหนักของการฝึก เราก็ต้องให้ความสำคัญมัน เพราะสิ่งนี้จะบ่งบอกว่าเราเข้าใจในเรื่องของการใช้ร่างกายได้ดีแค่ไหน การฝึกป้องกันตัวนะครับ ไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่ในเรื่องของความเก่งกาจความสามารถในเรื่องการต่อสู้ แต่ยังเป็นศาสตร์ที่เสริมในเรื่องของ การบำรุงการรักษา การเสริมสร้างในเรื่องของสมรรถภาพนะครับ ความแข็งแรงของร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับ สังเกตดูผมทำช้าแสดงว่าณช็อตนี้ในส่วนการวอร์มนี้ผมก็กำลังเน้นในเรื่องของสมาธิด้วย และ ให้ร่างกายกล้ามเนื้อนะครับอวัยวะส่วนนั้นๆเนี่ยได้ cool down นะครับ ก็คือได้มีการ warm down เพื่อลดการบาดเจ็บหลังจากการใช้งาน สังเกตดูว่า <coughs> ผมจะให้ความสำคัญกับสุขภาพพอสมควร ตลอด 30 ปีที่ ผมฝึก และถ่ายทอด ในเรื่องของการป้องกันตัวมา แทบจะไม่มีการบาดเจ็บจากเรื่องนี้เลยนะครับ ยกเว้นอาจจะมีอุบัติเหตุนะ อุบัติเหตุคือสิ่งที่เราไม่คาดฝันนะครับ เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นได้ แต่จะไม่เยอะ เพราะว่าอุบัติเหตุสำหรับ NAKZOOH เนี่ย เขาจะมีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะครับ จะมีการระมัดระวัง มีการป้องกันตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีอุบัติเหตุอันไหนที่มันร้ายแรง จะมีเพียงแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้นะครับ ช็อตนี้หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมากนักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเน้นในเรื่องของลมปราณนะครับ ฝึก นะครับ ให้อวัยวะภายในมีความแข็งแรง ปอดเรานะครับ หัวใจเรามีความแข็งแรง มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง นะครับ และเสริมสร้างในเรื่องของ ประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อแขนขาของเรานะครับ ร่างกายของเรา ที่สำคัญก็คือเป็นการเน้นในเรื่องของสมาธิ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัด อันนี้ผมก็คุมในเรื่องของ กำหนดลมหายใจนะครับ โดยผ่านการหมุนมือนะครับ โดยผ่านการหมุนมือ โดยมีมีดเข้ามาเป็นส่วนประกอบ จริงๆมันจะเป็นอะไรก็ได้ เข้ามาเป็นส่วนประกอบจะเป็นอาวุธชนิดไหนก็ได้ แต่สังเกตดูนะครับ เห็นไหม ผมให้ความสำคัญกับการหายใจอีกแล้วนะครับ สมาธิ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ การ ที่เราให้ความสำคัญในลักษณะนี้เนี่ยว่าโอกาสที่คุณจะป่วยเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ เอาละครับ ก็มาถึงช่วงท้ายๆของการฝึกใน ครั้งนี้แล้วนะครับ ในลักษณะของการยืนสู้นะครับ หรือ stand fighting นะครับ ก็มาในส่วนของการ warm down ในลักษณะของการ ที่มีอาวุธเข้ามาเสริมด้วยนะครับ เพื่อให้เรามี ความคุ้นชินกับการคุมอาวุธในขณะที่เราถืออยู่สำหรับหลายๆคนที่ ฝึกต่อสู้มือเปล่าและไม่เคยจับนะครับอาวุธหรืออุปกรณ์ป้องกันตัวต่างๆเหล่านั้นมา ฝึกควบคู่กับการเคลื่อนไหวมันจะทำให้เราไม่มีความคุ้นชินเมื่อปลดอาวุธมาได้เราจะไม่คุ้นชินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกในลักษณะนี้จะทำให้เรา คุ้นชินกับอาวุธเปรียบเสมือนเป็นสิ่งเดียวกัน ในขณะที่มีการต่อสู้หรือใช้งานเพราะฉะนั้นจำเป็นนะครับเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องฝึกควบคู่กับ อุปกรณ์ป้องกันตัวต่างๆที่เราชื่นชอบหรือที่เรามีอยู่ด้วยอย่างสม่ำเสมอในช่วงของการใช้งานในช่วงแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีความคุ้นชินแล้วเราอาจจะทิ้งห่างทิ้งช่วงเว้นระยะไปบ้างในการฝึกก็ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ในช่วงแรกๆของการฝึกถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นสำคัญอย่างยิ่งครับ เอาละครับนี่ก็เป็นการทิ้งทวนในช่วงสุดท้ายของการฝึกสำหรับวันนี้นะครับเรียกได้ว่าอาจจะเป็นช็อตเด็ดสำหรับคนที่ มีความชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธนะครับโดยเฉพาะอาวุธมีดนะครับ ผมก็สาธิตให้ดู ในกรณีที่เราต้องการจะ ฝึกทบทวนในเรื่องของการใช้อาวุธมีดไม่ว่าจะเป็นการตัด การเฉือนการแทงในตำแหน่งต่างๆนะครับที่มีความจำเป็นสำคัญเพื่อหยุดการคุกคามเนี่ย นะครับช็อตนี้เป็นช็อตที่สำคัญมาก เอาล่ะผมจะอธิบายให้เห็นนะครับสำหรับหลายๆท่าน ที่ยังไม่เคยเรียนกับทาง NC Thailand นะครับก็อาจจะไม่เข้าใจว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ในแต่ละส่วนแต่ละช็อต นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเฉือนตัดนะครับเส้นเลือดบริเวณลำคอลงมาสู่ข้างล่างเพื่อตัดเส้นเอ็นขา นะครับเมื่อตัดเส้นเอ็นขาเรียบร้อยก็สามารถที่เคลื่อนที่ไปสู่การยืนและตัด นะครับบริเวณก้านสมอง นะครับอันนี้ก็เป็นการป้องกันจากด้านข้างนะครับแล้วก็เฉือนเส้นเอ็น แล้วพาไปสู่การนะครับการแทงอวัยวะข้างในตัดเส้นเลือดใต้รักแร้ แล้วก็เส้นเลือด นะครับบริเวณลำคอทั้งสองข้าง นะครับลงไปสู่ขาแล้วก็ขึ้นมาตำแหน่งเดียวกันนะครับสังเกตได้ว่า ถ้าหากว่าไม่ว่าจะเป็นการเล่นงานหัวเป็นการเล่นงานลำตัวการปัดในตำแหน่งจุดแรกจังหวะแรกนะครับจะแตกต่างกันออกไปแต่ตำแหน่งโจมตียังคงเป็นตำแหน่งเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ฝึกหรือนักเรียนเนี่ยจะต้อง ฝึกให้มันมีความคุ้นชินนะครับในเรื่องของตำแหน่งต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่สามารถที่จะหยุดการคุกคามได้อย่างชะงักนั่นเอง สำหรับช็อตนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายของการฝึกนะครับเป็นการยืดเส้นกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็จัดระบบการหายใจนะครับให้มันเข้าที่เข้าทาง อีกอย่างหนึ่งก็เราก็จะได้ในแง่ของสมาธิแล้วก็ลมปราณสำหรับคนที่จะ ฝึกป้องกันตัวในเรื่องของสุขภาพเนี่ยขั้นตอนต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะช่วงสุดท้ายเนี่ย เป็นช่วงที่สำคัญมากควรจะให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าจะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีมีสมาธินะครับที่มันมั่นคงมีความนิ่งมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนที่เน้นในเรื่องทักษะต่อสู้นะครับตรงส่วนนี้อาจ จะละเลยการเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่สำหรับการฝึกซ้อมของผมเนี่ยการเริ่มและก็การจบเนี่ยจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เป็นค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าสุขภาพเรายังไงก็สำคัญกว่าฝีมือเราอยู่แล้วนะครับ สุขภาพเราไม่ดีฝีมือที่เรามีก็ไร้ค่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกป้องกันตัว สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนี่คือในส่วนของปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะครับหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง NAKZOOH ของเรานะครับถ้าหากว่าต้องการให้ทาง NC Thailand หรือทีมงาน NAKZOOH.com ของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง NAKZOOH ของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ